กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยความที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อสักครู่นี้ <laughs> ผมกำลัง พอสวัสดีทักทายไปแล้วนะครับบอกว่าวันนี้เป็นรายการอะไรปุ๊บจะสวัสดีอาจารย์อ่ะผมจะสวัสดีเป็นชื่อเมนู <laughs> แล้วก็ชะงักไปนิดนึงว่าเอ้ยไม่ใช่สินั่นไม่ใช่ชื่ออาจารย์อาจารย์ไม่ได้ชื่อนี้ <laughs> มันชื่อเมนูของเราอาจารย์ครับพวกพืชผักทั้งหลายของบ้านเราเนี่ยผมว่ามันมหัศจรรย์มากเลยกับการที่มันมีคุณสมบัติและรสชาติที่แตกต่างนะฮะ
อือฮึ
คือเวลาที่เราพูดถึงใบไม้เนี่ยอันดับแรกสุดเลยที่เรามักจะนึกถึงก็คือมันต้องขม มันต้องเฝื่อนฝาดแต่ว่าใครจะไปรู้ประเทศเราเนี่ยมีใบไม้ที่มีรสชาติแล้วกินได้แล้วอร่อยอร่อยโดยที่ไม่ขมไม่ฝาดเนี่ยเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ เยอะ
อาจารย์ผมอยากรู้มันมีใบไม้อะไรที่มันมีรสหวานไหมครับ
รู้แต่ว่ามันมีใบไม้ที่มีรสเหมือนวาซาบิ
<laughs> มีรสเหมือนวาซาบิคือกัดแล้วแบบว่าพุ่งขึ้นจมูกขึ้นหัวอย่างเงี้ยนะฮะ
จริง ใช่ เหมือนกันเลย
เหรอครับ
ค่ะ ไปเที่ยวไปหาเพื่อนที่อยู่ทางเหนือ
ครับ
นะคะ แล้วเพื่อนก็บอก เขาก็แกล้งเราไง บอกนี่นี่นี่พี่มาชิมอันนี้หน่อย
อืม ฮะ
แล้วก็เด็ดใบไม้ใบหนึ่งส่งมาให้เราชิม
ครับ
แล้วก็ถามกินได้เหรอ
อา
อ้าว กินได้
เออ
นี่เขาไปแนมกับน้ำพริก
อา
แล้วก็ มอง ก็บอกอ้าวไม่เชื่อ เดี๋ยวผมกินให้ดู เขาก็เด็ดแล้วเขาก็กินให้ดู
ครับ ครับ
อ่ะเราก็เลยทดลองกินบ้าง พอกินปรื๊ดขึ้นจมูก
น้ำตาไหล
เฮ้ยมันแบบมันเหมือนวาซาบิเลย
<laughs> เออ
เนี่ย
แล้วมันมีชื่อไหมครับอาจารย์
แล้วก็ลงเขาบอกชื่อแล้วลืมไปแล้วค่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหมเออชื่ออาจจะเป็นคำท้องถิ่นก็ได้
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็มันเรานึกถึงเวลาเรากินแหนมเนือง
ครับ
เห็นไหมคะ มันจะมีผักหลากหลายที่มีกลิ่นแตกต่าง
ใช่ๆๆใช่
นะคะ มีอะไรนะยอดมะม่วง มีใบแต้วใบอะไรทั้งหลายของเขาน่ะ
ผักแพรวอะไรทั้งหลายแหละซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยคือรสชาติแตกต่างกันหมดเลยนะ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
น่าประหลาดใจมากนะครับคือไอ้ความรู้สึกที่ว่าตัวใบไม้หรือว่าตัวใบผักอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นพวกผักที่เราเคยเอามากินกับน้ำพริกโดยทั่วไปนะครับเราจะรู้เลยว่าทุกอย่างค่อนข้างจืด
ค่ะ
จืดแล้วก็มีน้ำเพราะว่ากินกับน้ำพริกอะมันต้องการลดความเผ็ด
อืม ค่ะ
แล้วมันจะมีรสชาติมาแข่งขันกันไม่ได้มันก็เลยจะค่อนข้างจืดไปซะหมดเลยนะแต่ใบไม้อื่นๆน่ะโอ๊ยยังมีรสชาติมากมายทีเดียว ใบเปรี้ยวเนี่ยเจอเยอะ
อืมใช่ค่ะ
ใบที่กินแล้วเปรี้ยวเนี่ยเจอค่อนข้างจะเยอะทีเดียวใบที่กินแล้วจืดเนี่ยก็จะเยอะมากนะครับถึงถามถึงรสชาติอื่นๆซึ่ง
อืม
พอพูดถึงพืชผักแล้วจะพูดถึงเรื่องการบริโภคเนี่ยส่วนใหญ่คนจะไปนึกถึงผลว่ากินลูกไอ้นั้นลูกไอ้นี้กินเงาะกินมะม่วงอะไรต่างๆนะแต่จริงๆแล้วใบเนี่ยก็
อือฮึ ค่ะ
คนไทยก็มากินกันตั้งนานมากแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วที่เอาใบไม้มากินกันเนี่ยน่าจะเป็นผลทางยาซะมากกว่าด้วยใช่ไหมอาจารย์เป็นเรื่องของสมุนไพรครับ
มีส่วน มีส่วนนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เรากินใบไม้บางตัวเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีรสขม
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็เอามาปรุงอาหาร
ครับ
ก็บอกอันนี้เป็นสรรพคุณทางยาอย่างดี
อืม
ช่วยแก้นู่นแก้นี่แก้ร้อนในแก้ท้องอืดแก้หลายๆอย่าง
ครับ ครับมีอีก2ใบที่จะไปอยู่ในเมนูของว่างที่เป็นของว่างมหัศจรรย์กินสมุนไพรอาจารย์คือใบชะพลูกับใบทองหลาง2ใบเนี้ยมากินในเมนูเดียวกันแต่ก็รสชาติแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะ
อืม
ชะพลูมันจะ
เฝื่อนนิดๆค่ะ
ขมเฟื่อนฝาดนะทองหลางมันจะมันๆนะฮะ
มันทองหลางมัน
น่าประหลาดใจมากแล้วพอสมัยก่อนที่พอเขาบอกว่ากินได้ทั้งชะพลูและทองหลางแล้วเขาก็จะบอกว่าทองหลางเนี่ยดูมีสกุลกว่าชะพลู เราก็ไม่รู้เราไปเจอต้นทองหลางเราก็ยังสนใจว่า มันกินได้เหรอไอ้ต้นนี้ซึ่งมันคนละทองหลางกันนะอาจารย์
ใช่ค่ะมันจะมีทองหลางใบมนกับทองหลางใบรีใบยาว
อืม อ่าครับ
ที่เราจะนิยมกินเป็นทองหลางใบยาว
ครับเดี๋ยวใครอย่าไปเจอต้นทองหลางที่อยู่ตาม ท้องถนนแล้วไปเด็ดใบกินไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> มันก็
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยตัวรสชาติของใบไม้มันก็ประหลาดนะมันไม่เปลี่ยนแปลงไป
อือฮึ
ไม่เหมือนอย่างอื่นอย่างอื่นมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างใบไม้รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นจากการเจริญเติบโตของมันนะว่า มันจะดูดธาตุสารอาหารต่างๆในดินมาแล้วมันจะมีการสังเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย เพื่อจะไปเจริญเติบโตเป็นใบเป็นดอกเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการภายในของมันเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ถ้า
อือฮึ
ดินไม่ดีถ้าหากว่าแร่ธาตุไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ผลิใบไปเลยมันก็ตายไปเลยมันไม่
อืม
<laughs>
<chuckles>
ลุกขึ้นมาแบบผลิใบที่มีพิษอะไรต่างไม่มีนะครับไม่
อืมค่ะ
ยกเว้นของที่มันตั้งใจดั้งเดิมอยู่แล้วว่ามีพิษมันก็คงจะยังคงมีพิษของมันอยู่นะครับ
เหมือนเดิมนะคะเออเมื่อกี้ที่คุณโกมุทถามว่ามีใบอะไรที่หวานเมื่อกี้พอพูดถึงทองหลางจริงๆทองหลางอะหวานกับมันนะ
เอาหวานมันเหรอครับ
ใช่
ที่ไม่ค่อยรู้เพราะว่า คือไม่
ปัจจุบันหาไม่เจอแล้ว
คือไม่เคยกินใบทองหลางเฉยๆมันเอามาห่อกับตัวเมี่ยงคำเนี่ยมันจะมีน้ำหวานราดอยู่ไงฮะ
อืม อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่าตัวใบมันเองจริงๆแล้วเนี่ยอ๋อมันก็มีหวานอยู่ด้วย
มีหวานอยู่ด้วยค่ะหวานหวานหวานอ่อนๆแล้วก็มันๆนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ก็ที่รู้เพราะว่าถูกแกล้งให้กิน รู้สึกจะถูกแกล้งหลายเรื่องเลยให้กินไอ้นู่นกินไอ้นี่
<laughs> อา อ๋อแต่ผมอยากรู้จักไอ้ตัวใบ วาซาบิของอาจารย์มาก <laughs> อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อืมทางเหนือค่ะเพื่อนเพื่อนอยู่ลำปาง
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ปลูก
ฮะ
แล้วเขาก็เด็ดมาให้เรากินเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็จะเก็บเอาไว้กินกับอะไรของเขาเนี่ยเออเขาบอกเขาไปกินกับไส้อั่วอร่อยมาก
อ๋อเหรอครับเดี๋ยวก็
อืม
ไปลองเดี๋ยวจะไปลองตามหาดูกันละกันแต่ตอนนี้
ใบวาซาบิ
ไป
<chuckles>
เรากลับมาที่ใบเปรี้ยวของเราครับใบเปรี้ยวเนี่ยมีอยู่มากมายหลากหลายแล้วก็มันมักจะไปมีพ่วงกันกับความเปรี้ยวของผล เช่น
ใช่
ใบ
มะดัน
มะดัน
มะขาม
ใบมะขามใช่
มะยม
ใบมะยมใช่
อืม
ยอดอ่อนมะม่วง
อาใช่
แบบนี้พวกนี้เปรี้ยวหมดนะครับเพราะว่ามันจะไปมีผลกับตัวผลของมันก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันนี้นะครับสมัยก่อนนี้จำได้ว่าใบ
ค่ะ
มะขามเนี่ยเขาเอามาแกงกัน
ใช่ค่ะไก่ต้มใบมะขาม
ฮะซึ่งอันนั้นให้รสเปรี้ยว ทดแทนความเปรี้ยวของ มะนาวได้เลยอะ
ใช่
เปรี้ยวขนาดนั้นกันเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็อร่อยซะด้วย
อือฮึ
เดี๋ยวนี้คงไม่มีใคร ทำกินแล้วมั้งอาจารย์
ไม่ค่อยมีแล้วก็จะกลายเป็นว่ามะขามสมัยนี้เนี่ยไม่ค่อยเจอมะขามเปรี้ยว
อืม อืม
ไปเจอมะขามหวานแล้วก็แปลกนะคะถ้าเป็นมะขามหวานยอดมะขามก็ไม่ค่อยเปรี้ยว
อืม ก็ไม่เปรี้ยวแล้ว
ใช่
มันก็เป็นไปตามตัวลูกของมัน
ค่ะ
<laughs> แบบนี้ เอาเราย้อนกลับมาที่ใบเปรี้ยวครับเพราะว่าวันนี้อาจารย์จะนำเอาใบเปรี้ยวมาปรุงอาหารให้เราได้กินกันแล้วก็เป็นใบเปรี้ยวที่น่าจะเป็นพืชเฉพาะท้องที่ท้องถิ่นด้วย
ค่ะ
ครับมันคือ
ใบชะมวงค่ะ
ใบชะมวงอาจารย์เคยเอามาทำต้มกับหมูให้เรากินแล้วเนี่ยอาจารย์
อันนั้นเราทำต้มอันนี้ทำผัด
อ๋อแล้วมันให้คุณสมบัติเดียวกันไหมครับเพราะว่าอาจารย์เคยบอกว่าถ้าเอาใบชะมวงมาต้มแล้วเนี่ยหนึ่งในคุณสมบัติพิเศษก็คือ
ยิ่งต้มยิ่งเปรี้ยว
ยิ่งต้มน้ำงวดไปแล้วกินไปหมดแล้วเติมน้ำอีกก็ยังคงเปรี้ยวอยู่โดยไม่ต้องเติมใบชะมวง
ค่ะ
แปลกดีอันนี้ยังเป็นอยู่ไหมฮะตัวนี้
อันนี้ก็ยังมีคุณสมบัตินั้นอยู่นะคะแต่การที่เราเอามาผัดกับเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเรากินเนื้อสัตว์แล้วก็
ครับ
กินใบชะมวงเข้าไปด้วยก็มีความเปรี้ยวผสมเข้าไปด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้อยู่เหลือพอที่จะมาผลิตเปรี้ยวเพิ่มนะมันจะโดนกินเข้าไปแล้ว <laughs> มันหมดไปแล้วนะครับวันนี้เราเอาใบชะมวงมาผัดกับ
หมดไปแล้วค่ะ ปูม้าค่ะ
ปูม้านะครับปูม้า
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย จะใช้ปูอะไรก็ได้
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็น ปูกระตอยปูนิ่มปูแป้น
ปูกระตอยก็คือปูตัวเล็กๆเล็กประมาณเดียวกันกับปูนา
ค่ะ
ฮะแต่ว่า ขามันจะเล็กกว่า
เล็กกว่าค่ะ
นะครับแล้วปูแป้นก็คืออาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่ามันจะออกช่วงเฉพาะแค่สิงหากันยาถึงกุมภาช่วงหน้าฝนเลยประมาณ
ใช่ค่ะที่จะไปหาจับตัวเขาได้
ฝนต้นหนาวพวกนี้ ครับ ครับแล้วก็ อะไรอีกอย่างนะเมื่อกี้นี้
ปูนิ่ม
ปูนิ่มอ๋อปูนิ่มปูนิ่มเราเคยคุยกัน <laughs> เราใจตรงกันว่าเราไม่ชอบทั้งคู่
<chuckles>
<laughs> เพราะว่ามันดูไม่ปูอ่ะมันดูเป็นแบบว่า
อืม
แต่ก็ต้องมีคนเขาชอบแหละ
ค่ะเพราะว่าสะดวกในเรื่องของการรับประทาน
นะครับ ไม่ต้องแกะไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับก็กินได้
ค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติเราปูม้ามาเราก็ต้องทำความสะอาดล้างแกะกระดองออกก่อนนะคะแล้วก็เอาแกะเอารูดมันออกมาเอาถุงที่เป็นถุง
ครับ ครับ
ถุงเมมันเนี่ยทิ้งก่อนนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ตัวก็ เอานมปูทิ้ง
ครับ
แล้วก็สับปลายหางที่มันแหลมๆซะหน่อย
ครับ
จะได้เวลารับประทานจะได้ไม่ต้อง ตำปากด้วยนะคะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นกับปูตัวใหญ่ที่อาจารย์พูดถึงต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นปูกระตอยเป็นปูแป้นคงไม่ต้องทำอะไรแบบนี้เลย
ค่ะ ต้องไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าตัวเล็กค่ะ
ฮะเพราะมันตัวเล็ก ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นปูตัวเล็กเนี่ยก็จะแนะนำให้ไปทอดก่อนคือชุบแป้งทอดทำเป็นปูกรอบไปเลยมันจะได้กินสะดวก
อืม คือกินมันทีหนึ่งทั้งตัวไปเลย
ใช่ค่ะ
เวลาจะเอาไปชุบแป้งทอดกรอบเนี่ยต้องเปิดกระดองมันไหมฮะ
เปิดค่ะ
อา
เปิดกระดองทำความสะอาดเหมือนกัน
แล้ว แล้วกระดองก็ทอดเหมือนกันไหมฮะ
ไม่ทอดค่ะ
ไม่ทอดคือกระดองกลายเป็นของทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะเอาแต่มันที่อยู่ใน
อ๋อ เสียดายอ๋อต้องแคะมันออกมาก่อนโอเค
แค่มันออกมาก่อนค่ะ
ครับได้ได้
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นปูม้านะคะเราก็จะไม่ทอดเพราะว่าความอร่อยของเนื้อปูม้าเนี่ยมันจะมีรสชาติ
ครับ ดีกว่าอยู่แล้ว
หวานอร่อยกว่ายิ่งได้ปูสดๆมานะคะ
ครับ
หลังจากทำความสะอาดเสร็จถ้าตัวใหญ่ก็แบ่งตัวเล็กก็แบ่งครึ่ง
ครับ
ถ้าตัวใหญ่ก็ผ่าหั่นสี่ไปเลยนะคะพอเสร็จเรียบร้อยพอเตรียมปูเสร็จก็โอเคพักล้างทำความสะอาดพักไว้
ครับ ครับ
ต่อมาแล้วก็เตรียมเครื่องที่จะใช้ผัด เครื่องที่จะใช้ผัดก็คือ จะใช้กระเทียมสับ หยาบกระเทียมสับหยาบกับพริกที่ใช้คือกระเทียมสับหยาบเนี่ย ค่อนข้างเยอะประมาณสักเป็น20-30 กลีบ
ครับ
นะคะ แล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยถ้าใช้พริกขี้หนูสวนก็เม็ดเล็กเราก็จะเอามาทุบ
บุบๆไว้
ใช่ค่ะแค่นั้น
ไม่ต้องแบบว่าแตกละเอียดนะครับ
ไม่ต้องแต่งละเอียดค่ะนะคะก็เอากระเทียมเนี่ยไปเจียวให้หอม
ครับ ครับ
แล้วก็เอาพริกขี้หนูใส่
อืม
นะคะผัดให้หอมจากนั้นก็เอาปูลงไปผัด
พูดถึงตัวผัดพริกกับกระเทียมเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์เหมือนกันนะอาจารย์เพราะว่า เอาเฉพาะแค่ตัวพริกเลยที่บอกว่าระหว่างบุบกับตำแหลกเนี่ย ตำแหลกจะเผ็ดมาก
ค่ะ
บุบเผ็ดน้อยทั้งๆที่มันก็ไอ้พริกเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ค่ะแต่ถ้าหั่นเฉยๆยิ่งน้อยลงไปอีก
แถม ก็ ยิ่งน้อยเออแปลกมาก
ค่ะ
แล้วพอเอาไอ้ที่บุบแล้วเนี่ยลงไปผัดน้ำมันกับกระเทียม ยิ่งลดความเผ็ดลงไปอีก
ใช่ค่ะ
แต่ในขณะที่มันลดความเผ็ดเนี่ยไอ้ความซ่าของมันเวลาที่กัดพริกก็จะมีความซ่าๆอย่างเงี้ยยังอยู่ครบ
ก็แล้วก็เอาปูใส่ลงไปผัดเอาปูใส่ไปก่อนนะคะแล้วก็ผัดให้เหมือนกับว่าความร้อนกระจายไปก่อนแล้วก็เติมน้ำลงไป
ฮะ ครับ
เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของตัวปู
ครับ
นะคะแล้วก็ปิดฝาอบเพื่อให้ปูสุก
อืม เพราะไม่งั้นปูมันจะสุกยากสักหน่อยหนึ่งคือมันหนาแต่ถ้าในกรณีที่เป็นพวกปูเล็กๆล่ะอาจารย์พวกปูแป้นพวกปูอะไรนะปูกระต่อยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แค่ผัดเฉยๆเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเพราะว่ามันตัวเล็กมันสามารถสุกได้ง่ายกว่า
อา อ๋อไม่อาจารย์บอกว่าไปชุบแป้งทอดอยู่แล้วด้วย
ถ้าไปชุบแป้งทอดก็ยังไม่ต้องใส่ตอนนี้
อ๋อ ครับเพราะใส่ตอนนี้แล้วเดี๋ยวไอ้ความทอดความกรอบมันหายไปเพราะมันเป็นผัดนะครับเออต้องเรียงลำดับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ในการทำอาหารของเราคือเราต้องจัดเรียงลำดับให้ถูกต้องด้วยตามลักษณะของเนื้อสัมผัสของมัน
ค่ะ ใช
นะครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าปูคุณ
่ เอาปูม้าก่อนเอาปูม้าก่อน
ถ้าเป็นปูม้าเนี่ยก็คือว่าผัดให้มันเคลือบน้ำมันเสร็จสรรพเรียบร้อยใส่น้ำแล้วปิดฝาเอาไว้ให้มันสุก
ปิดฝา ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่ใช่ปูม้าเป็นปูตัวเล็กที่คุณไม่ได้เอาไป ชุบแป้งทอดเนี่ยนะฮะก็ผัด
เอาไปทอด ลงผัดได้เลย
ได้เลยนะครับแล้วมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะสุกได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นอาจจะ
ค่ะ ไม่ต้องปิดฝาอบหรืออาจจะปิดฝาอบแค่แป๊บเดียว
น้ำ หรือ แป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเอาไปชุบแป้งทอดอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ค่ะ
พักไว้ก่อนเลยตอนนี้ผัดแต่เฉพาะแค่พริกกับกระเทียม
ยังไม่ต้องมาใส่ พริกกับกระเทียมนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึงแล้วก็เอาใบชะมวงลงผัด
ครับ ครับ ครับ
เอาใบชะมวงลงผัดเพื่อให้ใบชะมวงเนี่ยสลดแล้วก็ออกรสและก็ปรุงรสค่ะ
ครับ
ด้วยน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บ
ครับ
นะคะปรุงรสแล้วก็ชิมรสเท่าที่ต้องการ
ครับ
เค็มนำนะคะแล้วก็เปรี้ยว
ครับ เปรี้ยว
ตามหวานตามเผ็ดตาม
แล้วก็ค่อยหวาน อาแบบนี้
นะคะแล้วก็พอได้รสชาติที่ดีแล้วก็เอาปูที่เราทอด
ทอดไว้แล้วมาใส่
คือสุกแล้วเอาลงมาคลุกกับน้ำนี่เท่านั้นเองก็ตักขึ้นได้
คลุกอา แต่ในกรณีที่ปูเราไม่ได้ชุบแป้งทอดเนี่ยก็คือเอาปูลงผัดกับพริกกับกระเทียมแล้วก็ปรุงรส
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลย ปรุงรสเสร็จแล้วก็ค่อยเอาใบชะมวงลง
เอาใบชะมวงลง ค่ะพอใบชะมวงลงคนให้ทั่วชิมรสอีกครั้งหนึ่งว่าเปรี้ยวพอไม่พอ
ครับ ครับ
และถ้าพอไม่พออย่างไรก็สามารถเติมรสได้เติมใบชะมวงได้
แต่อาจารย์ เน้นเอาไว้เลยนะครับว่าตอนที่เอาใบชะมวงลงเนี่ยต้องผัดให้ชะมวง เปลี่ยนสีทั้งหมด
โดนค่ะเปลี่ยนสีทั้งหมด
อาเพราะถ้าเกิดมีใบที่มันยังไม่สลดไม่เปลี่ยนสีไม่โดนไฟเนี่ยรสชาติมันจะไม่ใช่อย่างที่เราต้องการแล้ว
โดนไฟทั้งหมดค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าโดนความร้อนหรือเปลี่ยนสีไปเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวนะคะแต่ถ้าสมมุติโดนแบบครึ่งๆกึ่งๆกลางๆเนี่ยนะมันจะกลายเป็นเปรี้ยวๆฝาด
อะฮะ ครับ <chuckles> อาแบบนี้นะครับก็ยกขึ้นเสิร์ฟได้เลยหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วจบแค่นี้
ๆใช่ค่ะ เราอาจจะเติมขมิ้น เหมือนอย่างที่ท่านเชฟวิชิตได้ให้คำแนะนำไว้ว่า <coughs> ท่านมีเมนูนี้แต่ว่าท่านใส่ขมิ้นลงไปในปูด้วย
ใส่ตอนไหนครับ
ตอนที่เอาปูลงก่อนที่เราจะปิดฝาอบ
ครับ
พอใส่ปูลงโรยผงขมิ้นลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากัน
อันนี้พอจะมีเป็นสัดส่วนไหมครับว่าจะโรยเยอะน้อยแค่ไหน
ถ้าปูสัก ถ้าสมมุติเราปูม้าตัวไม่ค่อยโตนัก
ครับ
สัก 4-5 ตัว
ครับ
จะใช้ผงขมิ้นเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะ
อืมครับ
ไม่ได้เยอะค่ะ
ครับครับทีนี้แล้วก็พอปิดฝาเนี่ยไม่ต้องไปสนใจว่าขมิ้นมันจะยังไงเพราะว่ามันไม่ได้ต้องการความสุกไม่สุกอะไรหรอกมันต้องการกลิ่นและรสชาติสีสันของมันแล้วก็ให้ไปไอ้
ใช่ค่ะ
concentrate ที่ตัวเนื้อปูให้มันสุก
ค่ะ
นะครับโฟกัสที่นั่นพอเปิดฝามาปุ๊บก็ใส่ใบชะมวงเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมค่ะ
นะครับมันจะแตกต่างกันตรงที่ถ้าไม่ใส่ขมิ้นเนี่ยตัวผัดออกมาแล้วหน้าตาสีสันมันจะออกเป็นเหมือนกับสีผัดโดยทั่วไปคือสีน้ำตาลน้ำตาล
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากว่า เอาใส่ขมิ้นปุ๊บเนี่ยคราวนี้ ทั้งจานของเราอ่ะมันจะเป็นสีส้มสีเหลือง
อือฮึ
นะฮะทั้งน้ำผัดก็เป็นนะครับแล้วก็ทั้งใบเนี่ยก็อาจจะมีสีพวกนี้เข้าไป แต้มแต้มแต้มอยู่บ้างก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมว่าสีสดๆมันน่าจะสวยกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ทำขายของเราเมื่อสักครู่ผมบอกเอาไว้ว่าอะไรก็ตามผัดใบชะมวงเนี่ยแปลว่ามันเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้ใช่ไหมอาจารย์
เปลี่ยนได้ค่ะ
แต่มันจำเป็นไหมครับว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วยังเวียนว่ายอยู่ในทะเล หรือ
อืม
ว่าควรจะเป็นแบบนั้น
ควรจะเปลี่ยนว่าอยู่ในทะเลอะ
ฮะ
ทะเลบ้างจืดบ้างอย่างเช่นกุ้งเงี้ย
กุ้งได้นะครับ
ค่ะกุ้งนะคะ
ปลาหมึก
ปลา
ปลาแต่เป็นปลานี่จำเป็นต้องชุบแป้งไหมฮะหรือว่าปลาสดได้เลย
อืม ขึ้นอยู่กับเนื้อปลา
ครับ
ถ้าปลาที่เป็นปลาที่เนื้อแข็งหรือเนื้อแน่นนิดหนึ่ง
ครับ
เราสามารถที่จะมาผัดได้เลยแต่คงไม่ต้องอบปิดฝาเพราะมันจะสุกง่ายกว่า
เช่นปลาอินทรีอย่างเงี้ยได้เนื้อปลาอินทรีสดมันจะแน่นใช่ไหมครับถ้าเป็นปลาประเภทปลากระพงอะไรเงี้ยคงต้องชุบแป้งก่อน
อืมค่ะ ค่ะ ต้องชุบแป้งก่อนจะทำให้ไม่งั้นเดี๋ยวเละ
เพราะมัน จะนิ่ม เดี๋ยวมันจะเละนะครับซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าตัวลูกค้าของเราอ่ะก็อาจจะคือถ้าทะเลรวมเนี่ยแพ้กุ้งจบเลย แต่ถ้าเกิดว่าแยกประเภทขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถคือคำว่าแพ้กุ้งที่พูดบ่อยเนี่ยก็เพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้แพ้ตัวกุ้งหรอกเขาแพ้สารที่มันอยู่ที่เปลือก
อืม
เป็นสารที่เป็นของแข็งๆในอาหารทะเลเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เฉพาะแค่กุ้ง
อืม อือฮึ
อะไรก็ตามที่มีไอตัวสารที่ว่าที่มันอยู่ที่เปลือกพวกเนี้ยแพ้ได้หมดเลยปูก็มีสิทธิ์แพ้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเราเขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดตัวเขาเองเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขากินอะไรได้ไม่ได้เรามีทางเลือกที่แยกให้เขาเนี่ยก็น่าจะดี
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
ครับแล้วเหมือนกับที่ทุกครั้งที่อาจารย์บอกนะครับว่าถ้าคุณจะใส่เป็นทะเลรวมขึ้นมาเนี่ยคุณต้องดูว่าอะไรมันสุกก่อนสุกหลัง
สุกก่อนอันไหนสุกทีหลัง
ก็ใส่เข้าไปนะครับแต่ถ้าแยกได้เนี่ยก็มีหมดเลยกุ้งหอยปูปลาปลาหมึก
อืมได้เลยจะเอาแต่ละอย่างผัดก็ได้หรือผัดรวมหรือตามที่ลูกค้าสั่งว่าอยากได้อันนี้กับอันนี้
นะครับ ครับ ครับ ครับ
อา
ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจารย์แนะนำว่าถ้าอย่างนี้ก็ควรจะขายหน้าร้านซะมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะกินร้อนๆจะอร่อยกว่า
คือเมนูผัดนะไม่ว่าจะเป็นผัดอะไรก็ตามเนี่ย รอไปถึงบ้านมันเซ็งหมดแล้วนะอาจารย์
โดยเฉพาะผัดของพวกอาหารทะเลสไตล์เนี่ยกุ้งหอยปูปลาเนี่ย
ครับ
ค่ะเพราะบางอย่างเนี่ยถ้าเอาไปอุ่นซ้ำมันจะทำให้เนื้อมันแข็งแล้วไม่อร่อยอย่างเช่นหอยเนี่ย
อืมครับ
ถ้าไปอุ่นซ้ำปั๊บมันเหนียวแล้วมันก็ไม่อร่อยแล้ว
ใช่ครับมันหดตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีหาไม่เจอด้วยซ้ำไปเพราะว่า
ค่ะ
ตอนใส่ทีแรกมันก็โอ้โหตัวยาวเท่านิ้วชี้
อืม
ยิ่งอุ่นยิ่ง
หด
แน่นยิ่งหด
ลงไป
ตัวแล้วก็ยิ่งไม่อร่อยนะครับมันจะพลอยทำให้ไอ้ความน่าประทับใจที่จะเกิดขึ้นกับตัวเมนูลดลงไปเรื่อยๆเลยทีเดียวงั้น
ค่ะ
ก็ต้องดู texture ของวัตถุดิบที่จะใส่ลงไปด้วยนะครับเอาละครับมีอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับปูผัดใบชะมวงหรือว่าอาหารทะเลผัดใบชะมวงของเรานี้
ค่ะ เข้อควรระวังอันที่หนึ่งคือเรื่องของระดับความสุก
ครับ
นะคะว่าอันไหนสุกก่อนสุกหลัง
ครับ
นะคะอันที่สองก็คือลักษณะของ texture ของเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ตัวไหนที่สามารถที่จะผัด
ได้เลยสดๆเลยก็
โดยใช้ตัวของมันเลยก็ได้หรือถ้ามันเนื้อมันเละหรือว่ามันขนาดเล็ก
ก็
เราเอาไปแปลงซะก่อน
ชุบแป้งทอดซะ อ่า
ชุบแป้งทอดหรือทอดไปก่อนเลย
ครับ
เคยมีกุ้งแพทอดกรอบผัดใบชะมวง
ก็มีด้วย
ก็มีค่ะ
เพราะเป็น
คือเคยทดลองทำดูค่ะ
กุ้งแพมันก็เป็นตัวเล็กๆอยู่แล้วก็ทดลองดูครับหวังว่าทุกท่านจะขายดิบขายดีมีรายได้เข้าครัวเรือนของคุณนะครับพัฒนาอาชีพกับ กินง่ายขายคล่องหมดเวลาลงแล้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ